ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่ฆาตกรโรคจิตมิวได้จับคนไปฆ่าและนำเลือดไปสร้างงานศิลปะทำให้วิลสันฟิสได้ตั้งทีมตำรวจเฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อตามล่าฆาตกรจนกระทั่งมิวก็จับแองเจล่าไปทำให้พระเอกตัดสินใจกลับไปแต่งชุด Daredevil อีกครั้งและเข้าช่วยแองเจล่าเอาไว้ได้สวัสดีครับวันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง Disney Plus Hotstar เรื่อง Daredevil Born Again ใน อี พี ที่ เจ็ด กันแล้วนะครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ทางด้านของวิลสันหลังจากที่รู้ว่าตอนนี้เขาได้รับแจ้งว่ามีเด็กสาวชื่อแองเจล่ารอดชีวิตมาจากฆาตกรโรคจิตมิวมาได้และรู้ที่ซ่อนของฆาตกรคนนั้นบักก็บอกว่าเด็กสาวคนนั้นบอกว่า Daredevil ได้เข้ามาช่วยเธอเอาไว้เมื่อรู้ว่า Daredevil ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งก็ทำให้วิลสันนั้นเริ่มคิดหนัก ส่วนทางด้านของแองเจล่าเธอนั้นยังฝันถึงเหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นกับเธอ ส่วนทางด้านของพระเอกที่ได้รับบาดเจ็บขณะต่อสู้กับชายฆาตกรในตอนนี้หมอเกรนก็ได้เข้ามาดูอาการก่อนที่ทั้งสองจะมีอะไรกัน หลังจากนั้นหมอเกรนก็ถามไปว่าเมื่อคืนคุณไม่อยู่แมทก็บอกว่าเขาออกไปเดินเล่นเพราะว่าคดีที่ผ่านมานั้นมันเลวร้ายมากหมอเกรนก็ถามไปว่าช่วงนี้คุณเป็นอะไรเหม่อลอยบ่อยมากแมทก็บอกว่าจริงๆแล้วตัวผมเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่เหมือนมันทำให้นึกถึงงานเก่าๆที่เขาเคยทำหมอเกรนก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นงานเก่าที่ทำกับเพื่อนเก่าอย่างฟอกกี้และแคเรนหมอเกรนจึงใช้จิตวิทยากับแฟนหนุ่มและบอกว่าตอนนี้แมทเก็บกดทุกอย่างเอาไว้และจะต้องทำความเข้าใจกับตนเองหลังจากที่ปรับความเข้าใจกันแล้วแมทก็สัมผัสไปที่ใบหน้าของแฟนสาว ก่อนที่เขาจะเดินทางไปทำงานและพบเข้ากับเชอรี่เชอรี่ที่รู้ว่าแมทนั้นได้สวมชุดฮีโร่ศาลเตี้ยและเข้าไปยุ่งกับคดีของมิวเขาจึงเข้ามาเตือนเพื่อนอีกครั้งแมทก็บอกว่าตัวเขาไม่มีทางเลือกตำรวจสืบแทบตายแต่ก็ไม่ได้อะไรแต่ตัวเขาสืบเพียงแค่คืนเดียวมิวนั้นเป็นฆาตกรโรคจิตถ้ามันไม่หยุดการตายของชาวเมืองก็จะเพิ่มขึ้นแมทก็บอกให้เชอรี่ติดต่อกับสายสืบเพื่อสืบหาข้อมูลกันต่อเพราะว่าหลังจากนี้มิวมันจะต้องหลบซ่อนตัวหลังจากที่รู้ตัวว่ากำลังถูกไล่ล่าแมทจึงขอให้เชอรี่ช่วยในการสืบข้อมูลแต่ทว่าเชอรี่ก็ปฏิเสธและเขาก็ไม่อยากจะช่วยแมทอีกแล้ว ส่วนทางด้านของวิลสันกับบัคทั้งสองได้คุยกัน วิลสันนั้นกังวลเกี่ยวกับฮีโร่ศาลเตี้ยที่เคยทำลายชีวิตของเขาทั้งธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างและทำให้เขาถูกจับเขาบอกว่าตอนนี้เขามีทรัพยากรมากแล้วและสามารถจัดการกับไอแดงเดวิลได้บัคก็เตือนเจ้านายไปว่าตอนนี้ท่านเป็นนายกแล้วถ้าจะทำแบบนั้นก็เข้าข่ายลุแก่อำนาจซึ่งเป้าหมายเดียวของวิลสันในตอนนี้ก็คือปกป้องเมืองนิวยอร์กแห่งนี้ครับจากใครก็ตาม ส่วนทางด้านของตำรวจพวกเขาได้เข้าไปสืบยังสถานที่ที่ได้รับข้อมูลมาจากแองเจล่าส่วนทางด้านของแองเจล่าหลังจากที่เธอฟื้นขึ้นมาแมทก็ได้เข้ามาเยี่ยมเธอก็บอกว่าเธอคิดถูกเกี่ยวกับสิ่งที่น้าของเธอกำลังสืบอยู่ที่รถไฟสายเก่าที่นั่นครับเป็นรังของฆาตกรและที่นั่นก็มีภาพวาดที่ฆาตกรสเก็ตเอาไว้สิ่งที่ฆาตกรตื่นเต้นกับมันแมทก็ถามว่ามันคือภาพอะไรแองเจล่าก็บอกว่ามันคือภาพหน้าคน ส่วนทางด้านของตำรวจในขณะที่เข้าไปสืบยังรังของมิวพวกเขาก็พบเข้ากับเศษผ้าชิ้นหนึ่งก่อนที่พวกเขาจะเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน ทางด้านของลูค่าเขาได้นัดเจอกับวานิซ่าหลังจากที่เขาไม่กลัววิลสันลูค่านั้นต้องการจะเปลี่ยนผ่านอำนาจครับจากนายกเทศมนตรีมาให้กับวานิซ่าและเขาต้องการจะกำจัดวิลสันฟิตเขาจึงมาขอไฟเขียวจากภรรยาของวิลสันเพื่อที่ฆ่าวิลสันซึ่งวานิซ่าก็อนุญาต ส่วนทางด้านของหมอเกรนเธอได้พบกับชายที่มีปัญหาทางจิตเขามีชื่อว่าบาสเตียนคูเปอร์เขาเข้ามาเล่าประวัติส่วนตัวของเขาให้กับหมอเกรนได้ฟัง ส่วนทางด้านของตำรวจหลังจากที่พวกเขาได้เข้าไปสืบและได้เข้ามารายงานกับนายกเทศมนตรีวิลสันเกี่ยวกับหลักฐานที่พวกเขาเจอในรังของมิวมันคือเศษผ้าแคนวาสที่มีราคาแพงพวกเขาก็สืบจากร้านขายผ้าในนิวยอร์กซึ่งมีทั้งหมดสองร้านว่าในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีคนมาซื้อผ้าทั้งหมดสิบสองคนพวกเขาจึงเข้าไปสืบจากสิบเอ็ดคนแล้วเว้นแต่ชายที่มีชื่อว่าบาสเตียนคูเปอร์ที่หาตัวไม่เจอซึ่งพวกเขาก็สงสัยชายคนนี้เพราะว่าประวัติของชายคนนี้ไม่ธรรมดาเขาถูกระบุว่าเป็นคนจิตไม่ปกติและชายคนนี้ก็ฝึกฝนการต่อสู้แบบเทควันโดพวกเขาสืบจนพบว่าโค้ชที่ฝึกสอนการต่อสู้ให้กับบาสเตียนนั้นถูกฆ่าและพบเป็นศพที่บ้านของบาสเตียนเองแต่ตำรวจนั้นก็ไม่สืบต่อหลังจากที่ได้ข้อมูลมาแล้ววิลสันจึงบอกให้คิมออกไปก่อน ส่วนทางด้านของบาสเตียนที่คุยกับหมอเกรนเขาได้เล่าเรื่องการแข่งเทควันโดที่เขาไม่เคยชอบบาสเตียนบอกว่าสิ่งเดียวที่เขาอยากจะเป็นก็คือการเป็นจิตรกรและเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังสือของหมอเกรนในขณะนี้ครับบาสเตียนก็เริ่มเฉลยว่าตัวเขาได้ทำให้ชาวเมืองแห่งนี้ครับได้รู้จักเขามากขึ้นและเขาก็เอาเลือดกำเดามาวาดใบหน้าของมิวทำให้หมอเกรนรู้ทันทีว่าชายที่อยู่ตรงหน้าของเธอนั้นก็คือฆาตกรโรคจิตมิว ในระหว่างที่กำลังจะหนีมิวก็จัดการกับหมอเกรนทันที ส่วนทางด้านของแมตต์ตอนนี้ครับเขาได้เข้าไปสืบยังรังของมิวจนกระทั่งเขาก็พบเข้ากับภาพสเก็ตตามที่แองเจล่าได้บอกเอาไว้เขาได้เข้าไปสัมผัสเนื้อภาพวาดเหล่านั้นจนคิดได้ว่ามันช่างเหมือนกับใบหน้าของแฟนสาวของเขาที่เคยสัมผัสก่อนที่พาเวลจะเข้ามาเจอ Daredevil จึงจัดการพาเวลจนสลบไป หลังจากนั้นพาเวลได้แจ้งไปบอกกับวิลสันว่าตอนนี้ครับภาพสเก็ตได้ระบุจากโปรแกรมว่ามันคือภาพวาดของหมอเกรนวิลสันจึงสั่งการให้ทีมเฉพาะกิจนั้นได้ลงปฏิบัติการตามล่ามิวที่อพาร์ตเมนต์ของหมอเกรน ส่วนทางด้านของหมอเกรนที่ถูกมิวจับเอาไว้มันได้ทำการกรีดแขนของเธอมิวได้บอกว่าชื่อของเขาก็มาจากหนังสือของหมอเกรนในขณะเดียวกันนั่นเองครับตำรวจก็มาถึงยังอพาร์ตเมนต์ของหมอเกรนทำให้มิวนั้นต้องรีบจัดการเหยื่อมาได้ชักปืนออกมาในระหว่างนั้น Daredevil ก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเข้าปะทะกับฆาตกร ส่วนทางด้านของตำรวจพวกเขาได้บุกเข้ามาในอาคารตอนนี้ครับ Daredevil นั้นพยายามจัดการกับมิวจนกระทั่งมิวก็ได้จังหวะและเขาก็เห็นว่าหมอเกรนนั้นกำลังจะหนี Daredevil ก็เข้าไปจัดการจนถูกฟันเข้าที่ขาก่อนที่หมอเกรนจะใช้ปืนของมิวยิงฆาตกรจนตายและเธอก็เสียเลือดจากแผล Daredevil จึงพยายามเข้าไปเรียกสติก่อนที่เขาจะปฐมพยาบาลให้กับหมอเกรนตอนนี้ครับตำรวจนั้นได้เข้ามาที่นั่นแต่ก็ไม่พบใครและพวกเขาก็ช่วยหมอเกรนเอาไว้ได้ ส่วนทางด้านของบิลสันเมื่อได้รับรายงานเขาจึงเข้ามาดูที่เกิดเหตุตำรวจก็ได้เข้ามารายงานว่าจริงๆแล้วในห้องนั้นไม่ได้มีแค่สองคนนี้แต่ Daredevil ก็มาที่นี่ในคราวนี้วิลสันจึงใช้โอกาสนี้ในการประกาศว่าตำรวจนั้นเป็นฮีโร่ที่สามารถจัดการกับฆาตกรมิวไปได้ ส่วนทางด้านของแมทเขาได้เข้ามาดูอาการของแฟนสาวและเข้ามาปลอบใจหมอเกรนหมอเกรนก็บอกว่าจริงๆแล้ว Daredevil ได้เข้ามาช่วยเธอและเธอก็ได้ยินว่าฮีโร่ชุดแดงนั้นได้เรียกชื่อของเธอด้วยหลังจากนั้นวานิซ่าก็สั่งให้ลูค่าเข้าไปจัดการกับวิลสันผู้ที่เป็นสามีแต่ทว่าเมื่อลูค่าเดินเข้าไปในร้านเขาก็ถูกบักจัดการเขาได้กระหน่ำยิงไปที่ลูค่าและส่งให้ลูค่านั้นไปคุยกับรากมะม่วงจนได้ และเรื่องราวในตอนที่เจ็ดก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ